สวัสดีครับพี่น้องโคกหนองนาออนไลน์นะครับวันนี้ก็ช่วงสายๆนะครับของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ก็วันนี้จะนำ วัวออกไปปล่อยเดินทุ่งนะครับ วันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งวันโชคดีนะครับของพี่น้องนะครับที่จะ เล่นหวยนะครับ ผมก็โชคดีเหมือนกันนะครับวันนี้ไม่ได้ซื้อหวยครับแต่ว่าก็ได้ นะครับวันนี้ลูกเป็ด ฟักออกมาเต็มเลยครับวันนี้ ครับนู่นนะฮะ นี่ออกแล้วครับ วันนี้ลูกเป็ดฟักแล้ว ครับ นี่ฮะและความโชคดีของ คนทำเกษตรก็จะอยู่ประมาณนี้ครับก็คือ ผลิดอกออกผลออกลูกออกหลานนะครับของสิ่งที่เรา ทำไป แล้วก็ให้ผลผลิตกลับมานะครับ ฟัก ได้หลายตัวแล้วครับแต่ว่ายังไม่ได้ไป ไปดูใกล้ๆนะครับเพราะว่าแม่เขาค่อนข้างดุ นะครับอาปากเลยไหมฮะ แม่เขาดุนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างดุเลยทีเดียว ครับ ทำรังในดินเลยนะครับตัวนี้ ก็มีเจ้าตัวเล็ก นะครับมอง ตัวนี้จะเป็น ชุดอีกหนึ่งชุดนะครับ ส่วนชุดที่ เลี้ยงไว้โตแล้วก็ อยู่ด้านนี้ครับ ด้านนี้ ครับโน่นวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วครับ ชุดนี้กำลังโตครับ ข้าวนะครับ ปีนี้ข้าวค่อนข้างที่จะเหลือเยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ขายให้กับทางโรงสี เราเก็บไว้เลี้ยงสัตว์นะครับก็ จะให้เป็ดไว้กินนะครับแบบนี้เลย ครับ ก็จะมีไก่ ไก่ไข่นะครับ ก็มาปล่อยเดินเล่นนะครับ ไก่เด็กๆซื้อมานะครับเป็นไก่ ไก่สีนะครับเป็นไก่ตัวผู้นะครับตัวนั้น เด็กซื้อมา นะครับให้ดูประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะปล่อย วัวออกไป เดิน ออกกำลังกายหน่อยนะครับ เอาแค่นี้ครับสวัสดีครับ